ใครเดินสำเพ็งเยาวราชร้อนๆต้องตามเจมาเลยนะจ๊ะ เจอแล้วที่มูกิค่ะแจ้งว่ามาจากช่องเจเจหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะ เมนูเด็ดที่ไม่ควรจะพลาดนะจ๊ะลอดช่องวัดเจ็ดปั่นจ้า น้ำกะทิปั่นสดๆและ top ด้วยลอดช่องวัดเจ็ดกาจ่าเขาให้ลอดช่องแบบจัดเต็มจัดหนักหูมันอร่อยมันเข้ากันนะเมนูเนี้ยห้ามพลาดเลยนะคะ กินไปคือหายร้อนหายเหนื่อยสดชื่นพร้อมช็อปต่อได้เลยอะและดูลอดช่องสก่อนเธอจ๋า ไม่ใช่ในเนาะเมนูใหม่ล่าสุดจ้าชาไทยและไก่ป๊อปมันเป็น two in one มันดูดน้ำได้เลยกินไก่ได้เลย ชาไทยแบบเจ้มจน คู่กับไก่ป๊อปร้อนๆอร่อยมากอะแก ให้ซอสมาด้วยนะจ๊ะ อันนี้เราสามารถนั่งกินที่หน้าร้านเขาได้เลยนะจ๊ะ อร่อยอะเมนูเนี้ย กินไก่ไปดูดน้ำไปแล้วถ้าใครไม่อยากนั่งนกก็เดินกินแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ สะดวกสบายมาก signature อีกตัวชานมไข่มุกลำไยลำไยมากันเป็นตอนๆ ไข่มุก top มาให้แบบจุกๆ ตัวชานมไม่เคยกินที่ไหนมันเข้ากับลำไยสุดๆเลยอะลองมาลองดูนะเมนูเนี้ยเจนแนะนำและขอสั่งไอติมชาไทยมากินดับร้อนกันซะหน่อยนะจ๊ะ ตัวเนื้อไอติมเขานะคะ จะบอกว่าชาไทยเข้มข้นมาก มูกิเขามีที่ให้นั่งทานหน้าร้านจ้ะสั่ง Grab LINE MAN ก็มีนะ